สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Panda Unbox แกะกล่องลองเคส วันนี้เป็นคิวของเคสรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Araree รุ่น Nukin สามหกศูนย์ พี เคสตัวท็อปที่ออกมารองรับการใช้งานโทรศัพท์มือถือระดับเรือธงอย่าง Galaxy Z Fold สี่ มาลองดูเคสตัวนี้จะมีอะไรเด็ดสมกับเป็นตัวท็อปบ้าง ไปดูกันเลยครับสำหรับตัวกล่องก็จะหน้าตามินิมอลเรียบๆสไตล์ Araree นะครับ จะมีสติกเกอร์ระบุชื่อรุ่นเคสพร้อมรูปเอาไว้ แต่ที่สะดุดตาเลยก็คือกล่องจะกว้างกว่าปกติ เนื่องจากเป็นเคสสำหรับ Galaxy Z Fold สี่ ที่จะมีชิ้นส่วนมากกว่าเคสโทรศัพท์รุ่นอื่นๆ ด้านหน้าจะมีรูปตัวเคสพร้อมฟีเจอร์หลักๆที่น่าสนใจ ส่วนด้านหลังจะมีรายละเอียดชื่อรุ่น วัสดุ ขนาด ช่องทางต่างๆของ Araree และเคสรุ่นนี้ Made in เกาหลีนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะมีถุงนุ่มๆใส่เคสไว้สัมผัสแรกที่ได้จับคือรู้สึกได้เลยว่าตัวเคสทำจากพลาสติกแข็งใสคุณภาพดีและน้ำหนักเบามาก แถมทาง Araree แจ้งว่าได้มีการเคลือบสาร ยู วี Coating ที่ไม่ทำให้เคสเหลือง จะได้ใช้เคสใสปิ๊งแบบนี้กันไปยาวๆเลย ตัวเคสจะแบ่งเป็น สาม ส่วน คือชิ้นด้านหน้า ขอบสันตรงกลาง และชิ้นเคสด้านหลัง แต่ทั้งหมดจะติดกัน แยกชิ้นกันไม่ได้นะครับ โดยตัวเคสจะมีส่วนเว้าตรงช่องปุ่มกดและรูชาร์จชัดเจน และถ้ากางเคสวางราบกับพื้น จะเห็นว่ามีการเสริมมุมทั้งสี่ด้าน เสมอขอบสันตรงกลาง เพื่อยกตัวเคสให้ลอยเหนือจากพื้น ช่วยป้องกันตัวเคสไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนเวลาวางใช้งานแต่ช่วยให้ตัวเครื่องไม่กระดกไปมาอีกด้วย เนื่องจากตัวเคสถูกออกแบบให้ค่อนข้างบาง ทำให้มีน้ำหนักที่เบา พอใส่กับตัวเครื่องแล้วไม่รู้สึกว่าหนักเพิ่มขึ้น และยังจับถนัดกระชับเหมือนเดิม พกพาสะดวกไม่เทอะทะ และแน่นอนครับ ทีเด็ดสำหรับเจ้า Nukin สามหกศูนย์ พี ตัวนี้ นอกจากการปกป้องรอบด้านแล้ว ก็คือมีช่องเก็บ S Pen ในตัวนี่แหละ โดยช่องจะอยู่ด้านขอบนอกของตัวเคส เพื่อสะดวกในการหยิบใช้และลดจุดอ่อนในรุ่นที่แล้วที่ช่องเก็บปากกาจะอยู่ตรงกลาง หนาขึ้นมาทำให้เวลาวางราบกับโต๊ะใช้งาน จะทำให้ตัวเครื่องกระดกไปมา แต่เจ้าตัวนี้จะถูกออกแบบให้วางราบไปกับพื้น ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น โดยทาง Araree ได้แนะนำการใส่ S Pen ที่ถูกต้อง โดยให้หันปลายปากกาลงด้านล่าง และหมุนฝั่งโลโก้ซัมซุงเข้าหาตัว เพื่อให้ปากกาล็อกได้แน่น หยิบเข้าออกง่าย เพราะตัวเคสเสาะร่องมารองรับส่วนโค้งของ S Pen ได้อย่างพอดี เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับเคสตัวท็อปอย่าง Nukin สามหกศูนย์ พี จากค่าย Araree ที่แพนด้าว่าออกแบบมาได้อย่างลงตัวสุดๆ เหมาะกับเพื่อนๆที่ใช้งาน Z Fold สี่ ควบคู่ไปกับ S Pen ได้ทั้งฟังก์ชันช่องเก็บปากกา ตัวเคสก็ใสปิ๊งสวยงาม แถมยังปกป้องรอบด้านอีกด้วย ตัวเคสปิดรอบตัวแบบนี้ แต่กลับมีน้ำหนักเพียง สี่สิบสี่ กรัมเท่านั้น เรียกว่าใส่แล้วไม่ได้รู้สึกหนักขึ้นเลย กับราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ได้เคสครบทุกฟังก์ชันการใช้งานขนาดนี้ คุ้มค่าสุดๆ เพื่อนคนไหนสนใจ แพนด้าทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะ วันนี้แพนด้าลาไปก่อน แล้วแกะกล่องลองเคสรอบหน้า จะเป็นเคสรุ่นไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ